สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ย่าจะมาพูดถึงเรื่องเมื่อวานช่อง YouTube เมื่อวานนี้น่ะ ย่าไปรำ รำเสร็จบ่ายสองกลับมา ทีนี้ป้าบอกว่ามีประชุมค่ำ แต่ย่าน่ะไม่อยู่ก็ได้ เพราะว่าย่าน่ะอยู่กกอก ย่ากลับไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันจะค่ำจะมืด พ่ออาชิขับรถกลางคืนไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ใจเขาสู้ ทีนี้เมื่อคืนมี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมา อย่าเพิ่งด่วนสรุป รอฟังลุงฟังป้าก่อน ถึงยังไงนะย่าก็ยอมรับในลุงพลป้าแตนตัดสินใจ ย่าก็เลยชี้แจงในตรงนี้ ทีนี้ย่าก็นอนไม่หลับ ย่าเป็นห่วงลุงป้า แต่ว่าย่าน่ะรู้แล้ว รู้คร่าวๆ แล้วน่ะดูในไลน์ ย่ารู้แล้วเพราะว่าลูกสาวย่าน่ะเป็นแอดมิน เพราะมันเด้งเข้ามาในไลน์ลูกสาว และแอดมินเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตรงนั้น ก็รู้แล้ว แต่ว่าย่าน่ะก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะ ย่าน่ะก็ทำหน้าที่ย่า เอฟ ซี ให้ไปรำแก้บน ไปขอพรให้ เอฟ ซี ย่าก็ทำตามนั้น ทำกับข้าวไปกินกับลุงกับป้าที่นู่นน่ะ ไปแวะที่วังเยี่ยม ไปแวะที่จำปาดงก่อนกลับ พรุ่งนี้น่ะป้าแตนก็จะมากกอก แต่ว่าก็อยากฝากไว้สิ่งหนึ่งคือ อยากเล่า ในใจย่าน่ะในตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ย่าน่ะคิดอยู่ อยู่ตอนเช้า หนึ่ง ลุงป้าให้เรายูทูบเบอร์ได้ถ่ายให้มีรายได้ ได้ทำคอนเทนต์ ถึงลุงเจ็บแค่ไหน ถึงลุงจะเข้าไปในบ้าน ย่าอยู่ในสถานะที่อยู่กับลุงกับป้า ลุงป้าอยู่ในบ้านอารมณ์เศร้า เครียดมาก แต่ว่าลุงป้าออกมาในกล้อง ลุงป้าก็หยอกล้อยูทูบเบอร์ให้ได้ถ่ายได้คอนเทนต์ แต่ในใจลุงป้าคิดกังวลในเรื่องของตนเองว่าจะโดนอะไร โดนอะไร โดนอะไรเรื่องที่มันกระหน่ำกระหน่ำเข้ามาในลุงกับป้า แต่ว่าลุงป้าก็ออกมายิ้มให้กับยูทูบเบอร์ได้ถ่าย ย่าเห็น ย่าก็เข้าใจแล้วว่าลุงกับป้าน่ะ ไม่ให้ใครเห็นว่าโดนอะไรยังไง ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายทำคอนเทนต์หัวเราะอะไรกัน แค่ป้าพูดนิดเดียวก็อย่าไปโกรธป้า แค่ป้าน่ะเตือนว่านิดหน่อยสร้างทำประเด็นแล้วไม่ฟังน่ะลุงกับป้าเลยบางช่อง เหมือนจะไม่ฟังทั้งที่มาถ่ายลุงกับป้ามาถ่ายมีรายได้กับลุงกับป้าฝากด้วยว่าอยากให้รักลุงกับป้าด้วยให้เรามีอยู่มีกินเท่าไหร่แล้วใครจะถ่ายแบบนั้นอยากบอกว่ารักลุงกับป้าความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะออกมาตอบกับแป้งหน่อยนะ เอาอีกแล้วแป้งทำคลิปชี้นำให้ตาออกมาตอบคอนเทนต์ กันน่ะในเรื่องของทองเรื่องของมอไซค์ เราต้องทันเกมบักแป้งซึ่งบักแป้งน่ะได้ออกมาทำคลิปและเรื่องของกุญแจบ้านผมจะออกมาพูดให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของกุญแจบ้าน ในวันนั้นที่ตาขี่มอไซค์มาผมน่ะนั่งอยู่หน้าบ้าน เป็นเวลาที่แอดมินเลิกงานแล้วห้าโมงเย็น แอดมินน่ะก็ล็อกบ้านก็สั่งให้แอดมินว่าห้าโมงให้ล็อกบ้านเลยนะ ลุงเป็นคนสั่งว่าห้าโมงให้ปิดประตูบ้านช่วงนั้นตาไม่ได้อยู่ช่วงนั้นตากลับไปอยู่บ้านแล้ว ตาขี่มอไซค์มาผมนั่งอยู่หน้าบ้าน ตามาถามผมว่า ลูกกุญแจอยู่ไหน นาทีเอาลูกกุญแจไปปั๊มให้ตาอีกดอกหนึ่ง ผมก็บอกว่าลูกกุญแจอยู่ที่แอดมินอยู่บ้านอาชิน้องแอน ลูกกุญแจไม่ได้อยู่ที่ผม ถ้าตาจะเอานะตาก็ขี่ไปเอานู่นเลย ส่วนเรื่องของ การปั๊มกุญแจน่ะตาต้องแจ้งลุงกับป้าก่อน ผมไม่มีอำนาจ เป็นสิทธิของลุงกับป้าให้ตาโทรไปหาลุงกับป้าก่อน ทำไมถึงล็อกบ้านเพราะตาน่ะไม่อยู่บ้าน ไม่ล็อกบ้านน่ะเปิดประตูทิ้งไว้ผมก็ต้องนั่งอยู่หน้าบ้านเฝ้าบ้านทำให้ลุงบอกให้ล็อกบ้านส่วนเรื่องทองที่ใส่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นป้าที่ซื้อให้แต่ก็เป็น เอฟ ซี ที่เข้ามาดูคลิปให้ช่วงนั้น ตาน่ะ ถึงมีเงิน เอฟ ซี ลุงป้าไม่เข้ามาดูคลิปตาจะมีเงินซื้อไหมล่ะ มึงนี่น่ะทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อชี้นำตาถ้า เอฟ ซี ลุงไม่ดูคลิป ตาน่ะจะมีเงินซื้อรถไหม ตาจะมีเงินซื้อทองซื้อแหวนไหม ถามแค่นี้ช่วงที่ผมอยู่มีแต่พัสดุส่งมาให้ตาเสื้อบ้างอะไรบ้างซื้อให้เยอะมากจะรอดูว่าตาไปอยู่กับมึงน่ะจะได้อะไรบ้างความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ย่าอาชิได้พูดไว้ดังนี้ครับ ย่ายังงงอยู่ว่าตอนนี้เขาบอกว่านาทีคืองูพิษ งูพิษอะไรนะ งูพิษเขาไม่มาช่วยลุงช่วยป้าขนาดนี้หรอก อย่างน้อยเขาก็มาดูแลเขาก็มาทำคลิป มันน่ะไม่ทุ่มขนาดนี้นะงูพิษ ช่วยทั้งค่าเงินค่าน้ำค่าไฟในบริษัท นาทีก็ช่วยจ่ายหมด อาหารก็ซื้อมาให้เรากินของขวัญ อย่าไปเอาของขวัญของเขานะ อย่าไปรับของเขาเยอะนะ ย่าไม่เชื่อนะคะว่านาทีน่ะจะเป็นงูพิษเพราะว่า มันขัดกันถ้างูพิษเขาจะไม่ทุ่มขนาดนี้ ตั้งแต่เขามาเข้ามาน่ะ เขาช่วยเหลือลุงกับป้าช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอด งูพิษคงไม่ทำแบบนี้ มีเสียงเขาอยู่ในคลิปย่าเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับนาที อย่าไปเอาของกับนาทีมาก เขาบอกว่านาทีน่ะเป็นงูพิษอย่าคบ ย่าน่ะคบคนดีนะ เพราะว่าเขามาช่วยลุงกับช่วยป้า แล้วย่าน่ะคบจะให้ไปคบคนที่เข้ามาด่าลุงด่าป้าด่าย่าไม่คบนะ บอสนาทีน่ะเข้ามาช่วยลุงกับช่วยป้าช่วยทุกอย่าง ว่านาทีเป็นงูพิษมันไม่ใช่ เขาไม่ได้ด่าลุงด่าป้า มีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือนาทีเป็นคนดีนะ ย่าว่านาทีน่ะเป็นคนดีความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ออกมาทำธุระให้กับลุงกับป้าด่วนคลิปนี้จะมาพูดถึงไอ้เงิบที่ดาวอังคารสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เป็นนามสมมุติ จากดาวอังคารแม่งเกิบออกมาพูดว่าพ่อพระเอกขอทานขออย่างเดียวขออย่างเดียว นั่นปากหรือตูดที่ออกมาพูดว่าขอทาน เขาทำงานไม่เห็นเหรอเขาไม่ได้นั่งด่า หากินอย่างมึงนะไม่ใช่มึงเหรอนั่งขอสติกเกอร์นั่งขอยอดไลค์ทำคอนเทนต์หลอกลวง เอฟ ซี หน้าโง่ที่ดาวอังคาร มึงนี่เป็นใคร จะให้ลุงไปดีเบตเอกสารมาโชว์ว่าสิ่งที่มันร้องเรียนมีจริงไหม ตอบกลับมึงเป็นใครที่ลุงต้องมานั่งดีเบตกับมึงน่ะ ลุงเขาไม่ได้ให้ค่ามึงเลย ลุงเขาไม่ได้เห็นหัวมึงเลยแม้แต่นิดเดียว คนอย่างมึงน่ะทำอะไรก็แพ้แพ้ราบคาบแพ้หยันโครธ มึงน่ะเป็นที่ปรึกษาเป็นทนายที่ดาวอังคาร มึงต้องให้คำปรึกษาลูกความ ไม่ใช่โง่ มึงน่ะบอกว่าลุงโกหกมึงตั้งแต่เริ่มต้นที่มึงเข้ามาทำงานให้กับลุงมึงรู้ไหมว่าลุงน่ะโกหกแล้วมึงจะเข้ามาทำไมน่ะ ลุงแกน่ะพูดความจริงแต่มึงทำอะไร แพ้ทุกคดียังมีหน้ามานั่งพูด พูดวันนี้น่ะมึงก็ไม่มีงาน คนเขาน่ะไม่จ้างมึงหรอกเพราะว่ามึงเป็นแบบนี้ลุงเขาไม่เห็นค่ามึงหรอก เขาน่ะไม่ให้ค่ามึงหรอกแล้วมึงน่ะก็ดูถูกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่อัปมงคล บ้านมึงนั่นแหละ เป็นที่อัปมงคลเที่ยวไปด่าลุงป้าที่ดาวอังคารมึงดูถูกน้ำใจของคนทั่วโลกมากๆที่พูดออกมาอย่างนั้นน่ะ นี่เหรอคนที่มีการศึกษาคนที่มีการศึกษาน่ะเขาไม่พูดแบบนั้น แต่นี่น่ะมันพูดเพื่อยอดวิวยอดไลค์นั่งขอทานขอสติ๊กเกอร์นี่แหละครับคือมึง